พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ทวีความรุนแรง โรงพยาบาลหลายแห่งยังขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดหาเครื่องมือแพทย์พระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้รับพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์จำนวนสิบรายการ โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพงษ์วัชรศิลป์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และคณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นประธานรับมอบ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารแพทย์พยาบาลณห้องประชุมหนึ่งสองหนึ่งศูนย์ชั้นสิบสองอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาโควิด สิบเก้า ตั้งแต่หนึ่งเมษายนถึงสิบหกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ราย มีผู้ป่วยรักษาหายแล้วกลับบ้าน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ราย ปัจจุบันมีผู้เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล สองร้อยสิบหก ราย ผู้ป่วยเฝ้าสังเกตอาการเข้ารักษาตัวในฮอสพิทอลในความดูแลของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย สำหรับเครื่องมือแพทย์พระราชทานประกอบด้วยเครื่องติดตามระบบพลศาสตร์การไหลเวียนในร่างกายผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องหนึ่งเครื่อง เครื่องวัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากลมหายใจออกแปดเครื่อง ชุดศูนย์กลางเก็บบันทึกข้อมูลทางสรีรวิทยาของผู้ป่วยวิกฤตหนึ่งเครื่อง เครื่องกระตุกหัวใจสี่เครื่อง รถเข็นทำการพยาบาลสองคัน เครื่องให้ความอบอุ่นร่างกายห้าเครื่อง ตู้เย็นแช่ยาหนึ่งตู้ เครื่องวัดความดันและปริมาณออกซิเจนในเลือดสิบห้าเครื่อง เครื่องเฝ้าระวังและติดตามสัญญาณชีพสี่เครื่อง และเครื่องดูดเสมหะสิบสองเครื่อง โดยเครื่องมือแพทย์พระราชทานทั้งหมดนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน สิบล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบ บาท ในการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยทรงมีพระราชประสงค์สนับสนุนการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์และเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนื่องจากปัจจุบันมีการแพร่ระบาดเป็นวงกว้าง ทำให้มีจำนวนผู้ป่วยมากขึ้น พบภาวะปอดอักเสบจำนวนมาก นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มเติมให้กรมราชทัณฑ์เพื่อรับมือการระบาดของโรคติดต่อโคโรนาไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ระบาดอยู่ในทัณฑสถานต่างๆขณะนี้ เบื้องต้นประกอบด้วยเครื่องเอ็กซเรย์ดิจิทัลเคลื่อนที่พร้อมระบบ เอ ไอ สิบ เครื่อง เครื่องช่วยหายใจ Puritan Bennett แปดสี่ศูนย์ จำนวน สี่ เครื่อง เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว หนึ่งพัน ตัว ชุด พี เอ พี อาร์ แปด ชุด กรมราชทัณฑ์มีการตรวจคัดกรองเชิงรุกกลุ่มผู้ต้องขังในเรือนจำและทัณฑสถานในพื้นที่เสี่ยงพบผู้ติดเชื้อจำนวนมาก โดยพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้พระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นสำหรับใช้รักษาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้อย่างปลอดภัย ด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาทรงห่วงใยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆจัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆเพื่อใช้รักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า โดยในวันนี้ที่โรงพยาบาลลาดกระบังกรุงเทพมหานครนายเตชะพลธิตยารักษ์รองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นผู้แทนมูลนิธิชัยพัฒนาเชิญเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจำนวนเจ็ดเครื่องไปมอบแก่โรงพยาบาลลาดกระบังกรุงเทพมหานคร โดยมีแพทย์หญิงอัมพรเกียรติปานอภิกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลลาดกระบังพร้อมผู้บริหารและบุคลากรทางการแพทย์เป็นผู้รับมอบ ทั้งนี้เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์และเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ส่วนที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์พลเอกเจษฎาศรีสุภาพกรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นผู้แทนมูลนิธิชัยพัฒนาเชิญเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจำนวนเจ็ดเครื่องมอบแก่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ ได้มีนายแพทย์เพชรพงศ์กำจรกิจการผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชพิพัฒน์พร้อมผู้บริหารและบุคลากรทางการแพทย์เป็นผู้รับมอบ การได้รับเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งสามารถนำไปดูแลผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่มีอาการปานกลางในเบื้องต้นให้มีอาการที่ดีขึ้นได้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ส่วนที่โรงพยาบาลกลางหม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นผู้แทนมูลนิธิชัยพัฒนาเชิญเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานแก่โรงพยาบาลกลางจำนวนสิบเครื่อง เป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยให้ผู้ป่วยมีอาการไม่รุนแรงแต่มีอาการเหนื่อยหอบหายใจเร็วได้รับออกซิเจนอากาศและความชื้นอย่างเหมาะสมไม่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ สามารถนำเครื่องช่วยหายใจซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญในการช่วยเหลือผู้ป่วยและมีจำนวนไม่เพียงพอไปใช้กับผู้ป่วยที่มีอาการหนักมากกว่า นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณด้วยทรงห่วงใยปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี นายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเชิญเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจำนวนสิบเครื่องแก่โรงพยาบาลโดยมีนายแพทย์ธวัชชัยเศรษฐสุพนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดและบุคลากรสาธารณสุขในจังหวัดตากเป็นผู้รับมอบ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆจัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานแก่โรงพยาบาลทั่วประเทศ อุปกรณ์ดังกล่าวนี้มีความจำเป็นในการช่วยชีวิตผู้ป่วยทั้งยังช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตได้มากยิ่งขึ้น อย่างความปลาบปลื้มยินดีและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ อีกทั้งเป็นขวัญกำลังใจแก่ชาวจังหวัดตากตลอดจนบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป สำหรับโรงพยาบาลแม่สอดเป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาด สี่ร้อยยี่สิบ เตียงเป็นโรงพยาบาลชายแดนฝั่งตะวันตกของจังหวัดตากที่อยู่ติดกับเมียนมา ให้การรักษาดูแลผู้ป่วยทั้งชาวไทยและชาวเมียนมาเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายรักษาพยาบาลผู้ป่วยภายในจังหวัด รับผู้ป่วยที่ส่งมาจากโรงพยาบาลชุมชนสี่แห่งคือโรงพยาบาลแม่ระมาดโรงพยาบาลท่าสองยางโรงพยาบาลพบพระและโรงพยาบาลอุ้มผางตลอดจนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอีกยี่สิบสองแห่ง วันนี้ที่โดมสวนรมบุรีสองร้อยปีเทศบาลเมืองบุรีรัมย์อำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยระหว่าง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้โดยทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยกิจกรรมดังกล่าวเป็นการประกอบอาหารปรุงสุกใหม่นำไปมอบแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์อันสอดคล้องกับภารกิจของสภากาชาดไทยการปฏิบัติงานด้านมนุษยธรรมตามหลักการกาชาดสากล ซึ่งในวันนี้ได้ลงพื้นที่มอบอาหารปรุงสุกแก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอหนองหงส์อำเภอโนนสุวรรณอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์อำเภอกระสังเทศบาลเมืองบุรีรัมย์โรงพยาบาลบุรีรัมย์และโดมสวนรมบุรีสองร้อยปี รวมทั้งสิ้นจำนวน สี่พันสามร้อยแปดสิบ ชุด พร้อมกันนี้เข้าเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงมอบอาหารปรุงสุกและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ยังความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคในโครงการพลังใจ เก้าสิบเก้า บาทก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อมอบชุดทานน้ำใจช่วยเหลือประชาชนที่ต้องกักกันตนผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้และไร้ที่พึ่งเพื่อลดความเสี่ยงป้องกันและเยียวยาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หรือธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ โดยลดหย่อนภาษีได้สองเท่าสอบถามเพิ่มเติมโทรหนึ่งหกหกสี่ ที่โรงครัวอาคาร หกหนึ่งหนึ่ง สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา จิตอาสาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาประกอบด้วยบุคลากรและสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์ร่วมทำความดีเพื่อสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ด้วยการประกอบอาหารกล่องส่งมอบแรงใจให้บุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นอกจากนี้เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมผ่านการร่วมสมทบทุนจากบุคลากรภายในสถาบันสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์และผู้สมทบทุนภายนอกทั้งในนามบุคคลเครือข่ายสถานประกอบการและหน่วยงานต่างๆโดยในวันนี้ได้นำอาหารกล่องเมนูสเต็กไก่พร้อมน้ำดื่มไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลปากเกร็ดจำนวน สองร้อย กล่องซึ่งในแต่ละวันจะมีบุคลากรหมุนเวียนมาบรรจุอาหารนำส่งโรงพยาบาลในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล เพื่อสืบสานพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวไทย อันเป็นแนวทางที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดานำมาเป็นหลักในการดำเนินงานส่งผลให้บุคลากรนักศึกษาและนักเรียนมีความเป็นผู้ให้มีจิตอาสาและช่วยเหลือผู้อื่นด้วยจิตใจที่แน่วแน่สืบไป สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานวัตถุดิบเพื่อใช้ในโครงการกล่องอาหารปันสุขซึ่งวัดปทุมวนารามราชวรวิหารมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและโรงเรียนวัดปทุมวนารามในพระราชูปถัมภ์ได้สนองพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก จัดขึ้นเพื่อส่งมอบกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์และบรรเทาความเดือดร้อนแก่ชุมชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยในวันนี้ได้เชิญอาหารจากวัตถุดิบพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนชุมชนเคหะบ่อนไก่จำนวน สามร้อยห้าสิบ ชุด ศูนย์สาธารณสุข สิบหก ลุมพินีจำนวน เจ็ดสิบ ชุด ศูนย์สาธารณสุข ห้า จุฬาลงกรณ์ ห้าสิบ ชุด และเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเขตปทุมวันจำนวน ห้าสิบ ชุด ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการนี้ได้มอบกล่องอาหารปันสุขจำนวนวันละ สองร้อยห้าสิบ กล่องแก่บุคลากรทางการแพทย์ที่ดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนที่โบสถ์พระมหาไถ่ ชุมชนร่วมฤดี ศูนย์เยาวชนชุมชนบ่อนไก่ และราชกรีฑาสโมสรโปโลคลับ และในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้จะมอบกล่องอาหารปันสุขให้แก่ชุมชนในเขตปทุมวันวันละหนึ่งชุมชน รวม สิบแปด วัน สิบแปด ชุมชน พร้อมทั้งบุคลากรทางการแพทย์ในการปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์สาธารณสุข สิบหก ลุมพินี และศูนย์สาธารณสุข ห้า จุฬาลงกรณ์ โดยสำนักงานเขตปทุมวันสนับสนุนในการนำส่งมอบกล่องอาหารปันสุข สำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนโดยเสด็จพระราชกุศลและมอบสิ่งของสนับสนุนโครงการกล่องอาหารปันสุขได้ที่บัญชี วัดปทุมวนาราม ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่ สอง หนึ่ง แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง ห้า วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบสี่นาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมาน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์ เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ นำแพทย์หญิงวันธนีวัฒนะรองปลัดกรุงเทพมหานครและคณะ เฝ้ารับพระราชทานยาฟาวิพิราเวียจำนวน หนึ่งหมื่น เม็ด ซึ่งมีพระวินิจฉัยให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และโรงพยาบาลจุฬาภรณ์จัดหาเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้ป่วยชาวชุมชนเขตหลักสี่และผู้ใช้แรงงานที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายแพทย์สมเกียรติอัศวโรจน์พงศ์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลกลางเฝ้าถวายรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล พบผู้ติดเชื้อตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นจำนวนมาก สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คนจาก ยี่สิบแปด คลัสเตอร์ กระจายอยู่ใน สิบเก้า เขต สำหรับพื้นที่เขตหลักสี่พบการระบาดบริเวณที่พักผู้ใช้แรงงานของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง มีผู้ติดเชื้อ หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด คน มีคำสั่งให้เจ้าพนักงานควบคุมโรคปรับปรุงสถานที่ให้ถูกสุขาลักษณะ ห้ามเข้าออกพื้นที่ ห้ามเคลื่อนย้ายคนงาน และลดการเคลื่อนที่ของประชากรอย่างน้อย สิบสี่ วัน นอกจากนี้ตรวจคัดกรองเชิงรุกคนงานทั้งหมดและบริเวณชุมชนโดยรอบ พร้อมกันนี้พระราชทานพระดำรัสเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่เป็นกำลังหลักทุ่มเทดูแลรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเต็มกำลังความสามารถอีกทั้งต้องรับภาระและความเสี่ยงสูงในการเป็นแนวหน้าต่อสู้กับสถานการณ์ดังกล่าวและพระราชทานกำลังใจแก่ประชาชนและผู้ป่วยให้หายดีกลับมาใช้ชีวิตตามปกติกับครอบครัวอันเป็นที่รักได้โดยเร็ว
หนูก็มีความเป็นห่วง อย่างมาก ห่วงทุกคน ตั้งแต่แพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่ใดๆก็ตามที่ ต้องดู ผู้ป่วยโควิด รวมทั้ง หนูเองก็ ห่วงผู้ป่วยด้วย หนูทำอะไรได้ หนูก็ได้ค่อยๆทำไปแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงที่ว่า พวกเรา เราเป็นสถาบัน วิจัย จุฬาภรณ์ ซึ่งทำรีเสิร์ช เรื่องยาต่ออยู่ แต่เดิมเนี่ย เราเอง อยู่ที่มะเร็ง มาหลายปี จนยามะเร็งใหม่ กำลังจะเรียบร้อยแล้ว แต่พอดีโควิดมา หนูก็เลยสั่งว่าเรื่องมะเร็ง ให้ค้างไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ ใช้ นักวิทยาศาสตร์ น้องๆของ หนู พวกนักวิทยาศาสตร์พวกนี้เป็น คนที่หัวไว เรียนจากนอก และบางคนก็ได้รับทุนพระราชทานจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอเก้า ก็บอกเขาบอกว่าให้ไปคิดดูซิ ว่าจะจะปราบโควิดอย่างไร ขอ อาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ใน ประเทศไทย คุ้มครอง ทุกคน จากโรคโควิด และ ได้อยู่อย่างสุขสงบ ต่อไปค่ะ
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ของแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมกับได้พระราชทานความช่วยเหลือด้านการแพทย์มาอย่างต่อเนื่องอาทิพระราชทานเครื่องช่วยหายใจตลอดจนเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารและเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ อีกทั้งทรงห่วงใยและทรงคำนึงถึงการช่วยชีวิตผู้ป่วย ที่ขณะนี้พบภาวะปอดอักเสบเพิ่มมากขึ้น เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้พระราชทานยาฟาวิพิราเวียที่มีฤทธิ์ต่อต้าน อาร์ เอ็น เอ ไวรัสหลายชนิด เพื่อใช้รักษาผู้ป่วยที่มีภาวะปอดอักเสบจากไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวนทั้งสิ้น เจ็ดหมื่น เม็ด แก่กระทรวงสาธารณสุข หนึ่งหมื่น เม็ด กรุงเทพมหานคร ห้าหมื่น เม็ด กรมแพทย์ทหารบก หนึ่งหมื่น เม็ด และเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมาได้พระราชทานยาฟาวิพิราเวียแก่กระทรวงสาธารณสุขเพิ่มเติมอีกจำนวน ห้าหมื่น เม็ด เพื่อนำไปใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ให้ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีลดระยะเวลาในการรักษาพยาบาลและลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า